ตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนหน้าได้หลุดออกมาแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับรูปภาพหลุดรูปภาพนี้น่าจะมาอย่างแน่นอน 100% เนื่องจากเนื้อหาภายในรูปนี้มันมาจากหนึ่งในทีมงานของตัวเกมเขานั่นเองเอาเป็นว่าก่อนที่จะเข้าไปดูรายละเอียดรูปร่างต่างๆของตัวละครใหม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรเป็นร่างไหนเป็นรูปแบบไหนรวมไปถึงฟังผมบ่นจนครบ8นาทีก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop เว็บเติมเงินเกม One Punch Man The Strongest Mobile ในราคาถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วทันใจบริการการเติมเกมตลอด 24 ชั่วโมงไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวเชียว และที่สำคัญแพ็คแต่ละแพ็คของเขาบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองมากๆ วิธีการเติมก็แค่ใช้ UID ชื่อตัวละครและก็เลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเปย์กดไปที่ลิงก์ Richman Shop ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้หรือจะติดต่อผ่าน LINE @Richman Shop ก็ได้อย่าลืมต้องมีแอดอยู่นำหน้าด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ทางเว็บ Richman Shop ก็ยังมีการบริการการเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสายเปย์สายทุ่มทุนก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้ Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน 100%
Richman Shop ฉลอง 300,000 sub แจกยับ sub กระจาย แจกหนักกว่า 70,000 บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า 199 บาท มากกว่า100รางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค 2 ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งในเฟซและ Line
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนในวันนี้ก็มีข่าวดีข่าวด่วนข่าวร้อนแรงมาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วจากตอนแรกคลิปในวันนี้จะต้องเป็นการสอนสมัครสอนดาวน์โหลดเกม Demon Slayer Mobile ที่ผมเคยทำคลิป Review ไปตั้งแต่เมื่อวานแต่เผอิญ One Punch Man The Strongest ได้ทำการ spoil ตัวละครใหม่มากระผมเองก็เลยต้องรีบมาทำคลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันก่อนเนื่องจากตัวละครใหม่ตัวนี้เป็นตัวละครที่เพื่อนๆหลายๆท่านไม่เคยคาดเดาและทายกันมาก่อนเลยถ้านับจากคลิปที่ผมได้ทำการ spoil คำใบ้ไปไม่มีใครทายตัวละครตัวนี้เลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาเฉลยดีกว่าเพราะว่าหน้าปกคลิปนี้รวมไปถึงชื่อคลิปนี้มันก็บอกกันอยู่อย่างชัดเจนในทุกๆ ครั้งว่าตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนหน้าจะตกมาเป็นเจ้าตัวเมลสกาด SSR บวกลูกน้องของโบรอสในวันพันแมนซีซั่นที่ 1 นั่นเองโอ้โห ตัวละครตัวนี้มันเข้าข่ายในประวัติศาสตร์หรือนี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดจัดจริงๆนะสำหรับตัวละครตัวนี้มีคนเคยคาดเดามานานแบบนานมากๆแล้วแหละแต่พักหลังๆรู้สึกว่าคนจะไม่ค่อยคาดหวังอะไรมากมายกับตัวละครตัวนี้แต่เผอิญในเดือนหน้าตัวละครตัวนี้จะมีร่างที่2ครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูร่างที่2ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าสำหรับเมลสกัดร่างที่2ร่างนี้จะเป็นร่างที่มีปีกนั่นเองครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าเอฟเฟกต์รอบๆข้างสวยงาม มากๆฮะถึงแม้ว่ารูปนี้อาจจะไม่ชัดแต่โดยรวมผมมองว่าแม่งโคตรเท่ซึ่งเอาเข้าจริงมันก็เหมือนย้อมแมวเพราะว่าแค่เติมปีกมาด้านหลังแต่โดยรวมผมดันชอบซะงั้นเพราะปีกของเขาตรงนี้มันคล้ายๆกับปีกแดคูล่าหรือว่าปีกค้างคาวเนาะส่วนเอฟเฟกต์พื้นด้านหลังในการเปิดกาชาของเขาก็จะออกเป็นแนวแบบเลือดดูดเลือดอะไรอย่างงี้คือแบบโอ้โหยังสุดอะถ้าเกิดว่ารายละเอียด skill ของเขาออกมาแล้วมันมีการแยกร่างไปด้วยเนี่ยคือจะเป็นอะไรที่เท่โคตรๆเลยนะและเดี๋ยวผมลองมาเทียบกับในอนิเมะบอกเลยว่าทำมาคล้ายๆกันเลยนะซึ่งเอาเข้าจริงผมอยากให้หน้าตาเมลสกาดที่มีปีกเป็นหน้านี้มากกว่าเพราะมันดูแบบโคตรน่ากลัวอีกทั้งรายละเอียด skill แยกร่างแบบนี้ไปเลยก็น่าจะแจ่มไม่ใช่เผลอๆมันเข้าเกมมาดันมีลูกน้องเป็นร่างนี้ด้วยนะส่วนการโจมตีหรือท่าโจมตีต่างๆต้องไปคาดเดากันเอาเองแบบมั่วๆกันอีกเยอะซึ่งโดยส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะมีสถานะตายแล้วเกิดใหม่เหมือนกับในอนิเมะของเขาหรือไม่ก็เวลาเขาตายเราจำเป็นที่ต้องโจมตีลูกแก้วของเขาให้หมดภายใน2 turn ถ้าเกิดว่าเราโจมตีลูกแก้วของเขาไม่แตกภายใน2 turn ตัวละครตัวนี้ก็อาจจะกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ได้อีกใน turn หน้าซึ่งการคาดเดารายละเอียด skill แบบนี้บอกเลยว่าแม่งโคตรมั่วซั่วไปหมดฮะจากใจของผมแต่เอาเข้าจริงก็อยากให้มันมาแบบนั้นนะเพราะถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาในเกมแล้ว skill มันไม่ค่อยโดดเด่นอะไรไปสักทางหนึ่งผมว่าตัวละครตัวนี้มันก็ดูงงๆแง่งๆยังไงก็ไม่รู้เผลอๆอาจจะมีดีก็แค่เฉพาะรูปร่างของเขาเท่านั้นเองคล้ายๆกับอัศวินจักรกล SSR บวกที่เข้าเกมมาแล้วมีดีเฉพาะแค่ core skill ส่วนรายละเอียด skill ต่างๆต้องรอการปรับปรุงอีกเยอะครับเอาเป็นว่าสำหรับรายละเอียดตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนหน้าก็จะตกมาเป็นของทางด้านเมลสกัด SSR บวกที่มีรูปร่างปีกค้างคาวแบบนี้นะถ้าเกิดว่าภายในวันที่ 27 28 29 มันมีรายละเอียด skill อะไรหลุดออกมาครับผมเองก็จะรีบนำไปแปลไทยและนำมาแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับทราบกันอีกทีนึงส่วนใครที่กำลังรอคลิปสอนดาวน์โหลดสอนสมัครเกม
Okay.
Demon Slayer ก็ต้องรอกันไปก่อนเนื่องจากกระผมเองจะลงคลิปในช่อง1วัน1คลิปเท่านั้นยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเอาเป็นว่านะตอนนี้เรามานั่งลุ้นกันดีกว่าว่ารายละเอียด skill เมลสกัด SSR บวกจะออกมาเป็นแบบไหนอีกทั้งเพื่อนๆทุกท่านชอบไม่ชอบอะไรยังไงเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้โดยส่วนตัวอย่างที่ผมพูดไปเลยตั้งแต่ต้นคลิปว่ารายละเอียดโมเดลของเขามันก็ออกแบบมาสวยเหมือนกันและถ้าจะให้มันสวยไปกว่านั้นต้องทำเอฟเฟกต์รอบๆตัวแบบอัศวินจักรกลอย่างนี้ด้วยนะจ๊ะทำเอาเป็นออร่าเลือดๆแดงๆก็ได้แบบนั้นผมจะคลั่งมากๆและตัวละครตัวนี้ไม่น่าพลาดอย่างแน่นอนเพราะตั๋วดำของผมมีดองไว้อยู่ตั้ง2
Okay.
ID ID นี้67ใบส่วน ID หลักอีก ID หนึ่ง100 กว่าใบคาดว่าไม่น่าจะพลาดตัวละครของเขานะส่วนตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเดือนหน้าก็อย่าพลาดกันนะครับสำหรับแฟดประกายแสง SSR บวกที่ผมเองคาดว่ามันน่าจะต้องลงตู้กาชาตั๋วดำอย่างแน่นอน 100% หากใครที่เน้นจัดทีมความไวความเร็วตัวละครตัวนี้เพื่อนๆอย่าได้พลาดกันเลยนะเนื่องจากความสามารถของตัวละครตัวนี้เขาจะ ulti โดยที่ไม่ใช้ลูกไฟอะไรใดๆเลยหลังจากที่เขา ulti ไปแล้วก็จะทำการ boost ความเร็วให้กับเพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกับเขามาจำนวน 95% และถ้าเกิดตัวละครของเขามีความเร็วเยอะกว่าฝั่งเป้าหมาย ตัวละครเป้าหมายก็จะโดนระเบิด damage ไปอีก อีกทั้ง skill passive ติดตัวของเขายังมีการ boost ความเร็วให้กับตัวละครของตัวมันเองด้วย ถ้าเกิดเราอัพมาเป็น 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง ความเร็วที่จะ boost ให้กับตัวละครของเขาจะอยู่ที่ 25%ซึ่งจะเยอะกว่าเจ้าตัวโซนิกร่างที่ 2 อย่างแน่นอน รวมไปถึงความเร็วของเจ้าตัวแฟดมันก็จะเยอะกว่าเจ้าตัวคิง SSR บวกด้วย และ skill สุดท้ายเป็น skill ปลุกตื่นระดับ SSR บวกก็จะมีการเพิ่มอัตราการหลบหลีกด้วยกันทั้งหมด 70%ให้กับตัวละครของตัวเขาเอง แต่ถ้าเกิดอัพ passive มาเป็นเลเวลที่ 2 ตัวละครของเขาจะมีหลบหลีกอยู่ที่ 70 และเพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกับเขาเป็นแนวเส้นตรง จะได้รับอัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้นมาอีก 50%ไปด้วย โดยรวมผมมองว่าตัวละครตัวนี้ก็จำเป็นมากๆ ถ้าเกิดว่าใครไม่มี King SSR บวกสามารถนำตัวละครตัวนี้ไปใช้ในทีมได้ เนื่องจากตัวละครตัวนี้จะเป็นตัว boost ความเร็วอันใหม่ภายในทีม และ meta ณปัจจุบันตอนนี้เจ้าตัวแฟดประกายแสง SSR บวกตัวนี้ก็ยังคงอยู่ในทีมเสมอๆ แต่ถ้าเกิดภายในอนาคตข้างหน้ามันมีตัวเพิ่มความเร็วมาอีก ตัวละครตัวนี้อาจจะตก meta ก็เป็นไปได้ ส่วนใครที่ไม่ได้เน้นทีมความเร็ว แนะนำให้ข้ามมาเอาเจ้าตัวเกโรเกโร SSR บวกตัวนี้ก็ได้นะจ๊ะ เนื่องจากตัวละครตัวนี้คาดว่าน่าจะลงตู้กาชาตัวดำตามปกติ แต่ถ้าหากตัวละครตัวนี้มันดันไปลงวงล้อในการใช้เงินซื้อ เพื่อนๆก็ไปด่าทีมงานเซิร์ฟเวอร์ซีได้เลยนะจ๊ะ <laughs> เพราะรายละเอียด skill ตัวละครตัวนี้มันโกงจริงๆนะ ยิ่งถ้าสายเติมเงินเยอะๆได้ไปแล้วไปอัปเกรดสกง skill เป็น 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง skill ปลุกตื่นไปเลเวลที่2 PVP ทีนึงแล้วเราไปเจอไม่มีสิทธิ์ชนะได้เลย เพราะ ulti ของเกโรเกโร SSR บวกมันจะเป็นการบล็อกไม่ให้ฝั่งตรงข้ามใช้ ulti ได้นานจนถึง 1 turn และไอการบล็อก ulti ตัวนี้มันทำได้เรื่อยๆในทุกๆ turn ยิ่งถ้าเกิดมันมีเชิงเทียน 2 อันแล้วก็บอกเลยว่าชิบหายจ้ะ เอาเป็นว่าก่อนสิ้นเดือนเดี๋ยวเจอกันสำหรับคลิปรายละเอียด skill ของเจ้าตัวเมลสกัดร่าง SSR บวกตัวละครตัวนี้น่าจะมาอย่างแน่นอน 100%ยังไงก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะกดปิดคลิปวิดีโอนี้หรือคลิปวิดีโอนี้จบลงกันไปอย่าลืมที่ช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่าน ทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop.com เติมเร็วดุจสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ต้องนึกถึง Richman Shop Shop Shop.